เปิดดูสิมีอะไรบ้าง อันนี้คือถ้วยผลไม้เนาะ
เยลลี่ผลไม้
เออผลไม้
อันนี้จะเป็น
เอาวางใส่นี้วางใส่นี้
จะเป็นแอปเปิ้ล
เอาวางใส่นี้
นี่เป็นแอปเปิ้ล
เออแล้วก็ อันนี้คือปลาลูกปลาใช่ไหมปล่อยไปเลย
ปลา ปลาด้วย นี่นี่อันนี้
อันนี้ส่วนผสม
ชมเป็นชมใหญ่ไม่ต้องเอาสองอัน
ส่วนผสม ใช่เอาวางไว้ก่อน
แต่ต้องเอานี้นี้
เอออันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะรูปปลาหมึกเหรอ
นี่เป็นแมงมุมนี้เป็นลูกปลานี่ไม่ใช่นี่นอน
อ่า เนาะเนาะ
นอนกับแมงมุม
เออ
นี่นี่ตัวจระเข้กับม้า นี่คือแมงเพปปิ้นเพปปิ้น
จริงนี่ด้วย
เพปปิ้นกับน้องเช้า
อ่าแล้วอะไรต่อนี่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 
โอ้ยว้าวมีแบงด้วย
นี่
เฮ้ย
อะไรเนี่ย อันนี้เป็นสีเยลลี่ใช่ไหมเขาผสมมาให้แล้วนะ แล้วก็หยดใส่ถาดโอ้อย่าให้เพิ่งอย่าเพิ่งให้มันหกโอ้มีหลายสีเลย
อันนี้ด้วย
เดี๋ยวมาเล่นกันเนาะ อ่าพร้อมหรือยังครับ พร้อมยังครับ
เอาเนี่ย
เอ้ยอันนี้มีสีเยลลี่ด้วย อันนี้วิธีทำก่อนเนี่ยมันมีวิธีทำนะเอาซองมาใส่น้ำก่อน
เดี๋ยว
เนี่ยซองผงขาวๆอ่ะมาใส่น้ำก่อน เอาซองผงขาวๆอ่ะลูก เนี่ยผงเนี่ยผงเนี่ยอยู่ไหน ผงอยู่ไหน
อยู่นี่
เอามาใส่น้ำก่อน อ่ะเอามาหนึ่งซอง เอ๊ะแกะใส่น้ำเลยครับ อ่า อันนี้คือ เอาเทลงน้ำก่อน
อืมแตกยาก ใช่เหรอ
ใส่เลยครับ อ่าเทลงให้หมดเลย เนี่ย แล้วก็คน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 ให้มันละลายนะ คนเนี่ยคนน้ำให้มันละลายนะโอ้โหมันร้อนอ่ะผงมันร้อนอ่ะ เออเราต้องคนคนให้มันละลาย อ่าคนคนคน
เดี๋ยวมันเป็น
อ่ามาเลย
แตงโม
อ่าแตงโม เนี่ยทำตามนี่นะ
สีดำก่อนนะ
อ่า
แล้วสีดำอยู่นี่เหรอ เฮ้ย
มันได้สีเดียวลูกมันได้สีเดียวไปเลย โอ้เม็ดสีด
แต่สีดำไม่มีนะ พออยู่
ำสีแดงราดเลย
จัดจัดจัดเจอ
แตงโมกะ ราดบีบลงเลย เออนั่นแหละบีบทับไปเลย อ่าทับอย่างนั้นแหละเดี๋ยวไปแช่น้ำเดี๋ยวมันก็หลุดออก โอเค บีบใส่ไปเลย อ่า เอาสีสีส้มมาใส่ให้มันเต็ม เออสีส้มบีบใส่มันเต็ม
ไม่ใช่แตงโม
อ่ามันแห้งหรือยังเอาจุ่มน้ำเลย วางลงในน้ำเดี๋ยวมันก็หลุด เออวางลงเลย วางลงวางลงก่อน เออแช่ไว้ มีเขี่ยไหมอันมีเขี่ยไหมเอาอันที่มาเขี่ยมันก็จะหลุดเออนั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยนั่นไงหลุดเองหลุดเอง
อืม
โอเค
เป็นลูกแบบนี้ เอ้าอันหนึ่งยังไม่ออกเลย
มันไม่ต่อเนื่องไงเอาใหม่เราไปทำลูก
แก้มเนี่ย
อืม
แก้มเป็นสีอะไร
โอเค อ่า
เดี๋ยว
อ่าลำตัวมัน บีบใส่ให้เต็มเลย
พออ่ะ
ใส่ให้เต็มเลยเดี๋ยวจะแห้งก่อน
มันติดกัน
อืม
ติดไม่เป็นไรหรอก
โอเค อ่าวางลงน้ำได้
ให้มันแห้งก่อนแห้งเดี๋ยวก็ก็จะเป็นได้แต่นี้เป็นแบบนี้อ่ะ
เอาลงน้ำเลยใช่
ก็มันเป็นแบบนี้
ว้าวไหนขอดูหน่อย
ทำได้ให้มันตามยาย
โอ้โหจระเข้นะครับ
ให้ตามยาย
ทำได้สิ
ว้า
อ่าเอาจุ่มน้ำได้เลย
ยำยำยำ
<laughs> จระเข้จะไปกินแตงโมแล้วอ่ะ
แห้งยัง
จุ่มน้ำจุ่มน้ำ
แห้งยัง
จุ่มน้ำเดี๋ยวมันก็หลุดเลย
แห้งยัง
เออ เอาลงน้ำเลยเห็นไหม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  เห็นไหม อ่า เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวย อ่า เดี๋ยวมาให้น้องมาให้น้องโพทำนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะ
แม่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะออก
อะไรของตัวทำเต็มหนึ่ง
อ่าลงน้ำเลย
ทำไมไม่ใส่ให้เต็มมันจะได้เป็นรูปร่างไง เต็มทุกช่องก่ะ
นั่นไง โอ้โหตัวหนอน
แล้วพอ
ร้อน
แล้วพอลองใส่ให้เต็ม
ตัวหนอน อันนี้ตัวอะไรครับ
มะนาว
มาน้ำโอเคจุ่มเลย
ฮะ
ว้าลุดแล้วลุดแล้ว เอ้ ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห โอ้ ไหนกลับมา
เอ๊ะตา
ไหนดูสิ
เออเอ๊
สวยไหมไหนดูสิ
ช่วยดี
สวย นี่เป็นลูกม้าน้ำ
อ้าวทำไมมันอ่อน
โอเค
ใส่ไม่เต็มหรือเปล่า
ลูกเพปปิ้น
รูปอะไรนะ
เพปปิ้น
เพนกวิน อ่า โอ้โห เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลย อ่า โอเค อ่ะ
ใช่ยี่
อ่ะจุ่มเลย วางลงเลย เดี๋ยวมันลอย อ่า
ทำใหญ่
สะบัดได้
จะปีบใหญ่นะปีบใหญ่
สะบัดสะบัดได้เลย มันเริ่มอวบแล้วมันโดนน้ำมันเริ่มอวบขึ้นแล้วเห็นไหม อ่า เอาออกออกจากน้ำ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้โอ้ โอเคโอเค ออกมาหรือยัง อ่า ครับ
มายากอ
มะละกอเหรอเนี่ยไม่ใช่มะเขือพวงเหรอ
ใช่
อ่ะจุ่ม
หืม
มะเขือนะไม่ใช่มะละกอนะ
ยักษ์มายากอ
ใช่ที่ไหน
ใช่
อ่าหลุดแล้ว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 ขยับขยับขยับ หลุดแล้ว
มายากอ
โอเค
ว้าว
เหมือนตัวบึ้ง เออ เอาให้เต็มเลย อย่าให้มือเอียงนะเดี๋ยวมันไหล เออ โอ้สวยอันนี้สวย
สุดยอดเดี๋ยวให้เต็มช่องเลย
อืม เอา อ่าอันนี้คืออะไรครับ
แมงมุม
แมงมุม
อ่ะ
แมงมุมลุยน้ำ อ่าเขย่า อ่าดูแล้วดูแล้วดูแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้อันนี้ก็สวย
มายากอ
อ่าอ่าอ่า
เออ
มันไหลแล้วมันไหลแล้ว
ปลาก่อน
มันคือมายากอใช่
อ่าปลาลงเลย
ก่อน
มายากอก็มายากอ มันคือมายากอ
ปลามันกินมะละกอ
มันคือมายากอ
นั่นไงโอ้โหปลาสวย โอเค ปลาสวยเนาะ อ่ะ
มันโดนตา แมวกระเด็นใส่ตา แมวกระเด็นใส่ตา
นี่คืออะไรครับ
น้อยสาว
ไดโนเสาร์
น้อยสาวยังไม่ได้ใช้เลย
อืมเอาลงเลย
เอา
โอ้ออกไวมากตัวเนี้ยมันแห้งไง ปึ๊บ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 
ไม่โชว์แล
สวยส้วยสวยอยู่
ว
สวยอยู่เดี๋ยวแม่ให้มันให้มันบวมบวมน้ำก่อนนะ
แต่มันอะไรอ่ะ อันนี้
โอเค อันนี้คือตัวอย่างเนี่ย
มายับ
ม้าเหรอม้าโฟนี่หรือเปล่า โอ้โอ้ โอ้โห สวยจังเลย อ่ะตักทราย อ่ะตักได้กี่ตัวแล้ว
ตัว บอกชื่อด้วยสิตักไม่ตัวอะไร
อืม โอ้สวยเนาะมันรวมกันแล้วสวยเนาะ เออ อันนี้ตัวหนอน
ใช่เยอะถ้าถ้าพี่อ่ะพี่ถ้าถ้าพี่
เสร็จแล้วมีรูปอะไรเยอะแยะเลย
อันนี้คืออะไร
นี่ นี่